ผมยินดีรับซื้อ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าว่าสภาพไม่ผ่านใช้งานวิงวิงสวยๆนะครับ สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สลามและสวัสดีครับ เนื่องจากว่าเหรียญสิบ บาทเนื้อนิกเกิลของรัชกาลที่ เก้า นี่มีมากมายครับ มีมากกว่า สี่สิบ กว่าวาระนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะศึกษาให้ดีนะครับ ถ้าพลาดเนี่ยอาจจะขายแค่ราคาหลักสิบหลักร้อยได้นะครับ อย่างเช่น สิบ บาทที่ผมกำลังจะเอ่ยใน อี พี นี้เนี่ยก็คือเหรียญสิบ บาท รอเก้าวาระปีต้นไม้แห่งชาตินะครับ ผมยินดีรับซื้อ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าว่าสภาพไม่ผ่านใช้งานวิงวิงสวยๆนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ดูดีๆนะครับ ถ้าพลาดอาจจะขายราคาหลักสิบหลักร้อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าสภาพเก็บไม่ดีนะครับ อาจจะมีคราบบ้าง ราคาก็อาจจะตกไปอย่างเช่นถ้าสภาพแบบนี้เนี่ย ผมรับซื้อแค่เหรียญละ ห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าเก็บไม่ดีไง ราคาก็เลยตกครับ ทำไมเหรียญสิบวาระนี่ราคาถึงแพงครับ ก็เพราะว่า เหรียญสิบ บาทวาระนี้เนี่ยผลิตน้อยครับ ผลิตแค่ หนึ่งแสนเหรียญเท่ากับเหรียญสิบ บาทลูกเสือโลก แต่ว่าเหรียญสิบ บาทลูกเสือโลกราคาไม่แพงเท่ากับวาระนี้ครับ ก็เพราะว่า เหรียญสิบวาระปีต้นไม้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งในหมู่นักสะสมก็ว่าได้ครับ ราคาก็เลยแพงนะครับ ส่วนลูกเสือโลกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน อี พี ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าถ้าสภาพแบบนี้เนี่ย เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเก็บไม่ดีครับ เหรียญเนี่ยผมจะแนะนำนะครับ ให้เก็บในถุงพลาสติกนะครับ แยกต่างหากเลยนะครับ ถ้าตัวแพงนะ ถ้าจะให้ดีอีกก็อาจจะใส่ในถุงซีล เพราะว่าปกติถ้าเราไปซื้อหรือว่า ไปจองจากกรมธนารักษ์หรือว่าที่ไหนเนี่ยเขาก็อาจจะใส่ถุงมาเราไม่ควรแกะออกนะครับถ้าเราแกะออกเนี่ยเหรียญอาจจะโดนอากาศหรือว่าอาจจะโดนฝุ่นทำให้ติดคราบมาราคาก็จะตกได้ครับมันไม่เหมือนกับตัวถูกๆครับอย่างเช่นถ้าวาระแบบนี้ เหรียญสิบเหมือนกันนะครับผมซื้อมาราคาไม่แพงราคาแค่หลักสิบครับเขาอาจจะใส่ถุงรวมได้เพราะว่าตัวไม่แพงแต่ว่าถ้าตัวแพงเนี่ยควรจะเก็บไว้ให้ดีนะครับเนื่องจากว่าสิบบาท ปีต้นไม้แห่งชาติเนี่ยราคาแพงเราควรแยกต่างหากนะครับซึ่งเหรียญสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาติเนี่ย มันมีผลิตอยู่ทั้งหมดอยู่สองรุ่นนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ถ้าว่าเหรียญสองบาทเนี่ยราคายังไม่ได้แพงครับเพราะว่าผลิตเยอะครับ ที่รับเฉพาะเหรียญสิบบาท เนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับถ้าสองบาทยังไม่ได้รับครับเพราะว่ายังไม่ได้แพงผลิตเยอะครับ ซึ่งเหรียญสิบบาทเนี่ยเนื้อนิกเกิลนะครับที่ตัวแพงอันดับหนึ่ง ผมยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับ ขัดเงาครับส่วนขัดเงาเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใน อี พี ต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครมีก็สามารถเอามาขายผมได้ครับรับซื้อไม่อั้นครับถ้าวิ่งวิ่งไม่ผ่านใช้งานเหรียญละ หนึ่งพัน บาทรับไม่อั้นเลยครับถ้าว่าผ่านใช้เหมือนกับว่าเก็บไม่ดีก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาหรืออยากจะขายรุ่นไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบ สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ ยี่สิบ สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ห้าสิบ และ ยี่สิบ ที่มีราคาก็คือเฉพาะ ยี่สิบ สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือ ยี่สิบห้า และ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับ รอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งสองศูนย์ จนถึง หนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับ จะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ